สวัสดีครับ ผมปาล์มจากสหชัยแมชชีนเนอรี่นะครับ เปิดปีใหม่มานะครับ ก็ เครื่องกลึงเครื่องมิลลิ่งนะครับ ยังมีให้เลือกอีกหลายตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเครื่องกลึง ตัวหนึ่งนะฮะยี่ห้อ RUNMASTER นะครับผม ขนาดหกฟุตนะครับ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับ สเปคเครื่องนะครับ สี่ร้อยห้าสิบคูณพันนะครับ ขนาด หก ฟุตนะครับ ตัวนี้มี สิบสอง เกียร์นะครับ เป็นนิ้วมิลในตัวนะครับ รูเพลาสองนิ้วนะครับ คอม้าตัวนี้เปิดได้นะครับผม ลองรอบก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากรอบรอบเร็วเร็วรอบช่องเร็วก่อนแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะลองรอบเนี่ยครับ พันสาม พันสามร้อยสามสิบนะครับ โอ้เสียงเงียบกริบเลยครับผม แล้วก็ รอบสองพันนะครับ เร็วสุดนะฮะ แล้วก็รอบเก้าร้อยนะครับ เก้าร้อยสิบนะฮะ เงียบกริบทุกเกียร์เลยนะฮะ ลองมาข้างล่างบ้างนะครับ ตัว Y บ้างนะครับ อันนี้จะเป็นรอบสี่ร้อยนะฮะ เราก็อ๋อไม่ใช่ครับ เมื่อกี้รอบสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อันนี้หกร้อยนะครับ นี่ครับรอบสี่ร้อยคืออันนี้ครับ เงียบเหมือนกันหมดนะฮะ ยิ่งรอบท้ายนี่ยิ่งเงียบเลยนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูรายละเอียดของตัวนี้นะฮะ ก็คือ พอมาเปิดได้นะครับผม นี่ไม่เคยเปิดแล้วนะครับ ยังเรียบเนียนกริบอยู่เลยนะฮะ หน้าแท่นก็ค่อนข้างสวยเลยครับ รางจะกว้างกว่า ยี่ห้ออื่นๆนะครับ ตัวรุ่น RUNMASTER นะครับ แล้วก็ หัวจับนะครับ จะติดมาจากไต้หวันแบบนี้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้า ใครซื้อภายในเดือนนี้นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวจับสามจับสิบนิ้วของใหม่ให้นะครับผม ส่วนอุปกรณ์อื่นก็มีครบนะครับ มียันศูนย์เป็นนะครับ มีหัวจับดอกสว่านนะครับ สามขาก็มีนะครับ ท่านไหนสนใจหาเครื่องแบบนี้อยู่นะครับ โทรมาสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับ แล้วก็ใครอยากมาลองเครื่องนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ที่สหชัยแมชชีนเนอรี่นะครับ ปากซอยพระรามสองห้าสิบเก้านะครับผม ขอบคุณครับ